Pas de soleil, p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 as de soleil.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fah.pkt Channel ซึ่งวันนี้ก็คือวันที่ หก เมษายนนะทุกคน ก็คือเกือบครบรอบหนึ่งเดือนที่เราได้อัดคลิปล่าสุดไปแล้วนั่นเอง <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฟ้าสอบ Bimonthly วันที่สามพอดี ซึ่งวันที่หนึ่งกับที่สองฟ้าสอบไปแล้วก็คือ วิชา Anatomy กับวิชา Biochem นั่นเอง ซึ่งถามว่าน้องเป็นไง น้องแบบยาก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 มากค่ะ ก็คือตุยเย่ไปเลยเลยไม่มีเวลาได้อัด vlog ให้ทุกคนเลย ซึ่งวันนี้วันที่สามสี่ห้าฟ้าก็มาดูแล้วแบบ เออมันเวลาอัดมันมีเวลาอัด vlog ช่วงสอบพอดีนี่ ก็เลยคิดถึงทุกคนก็เลยมาอัดให้ทุกคนดูดีกว่า ซึ่งวันนี้นะคะก็คือวันพุธที่หกใช่ไหมอย่างที่ฟ้าบอกไป ฟ้าจะมีสอบ histo ทั้ง lab และ rag อะสตาร์ทคือแปดโมง แล้วเสร็จประมาณสิบเอ็ดโมงประเทศไทย ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่มากในการทบทวนเนื้อหาก่อนสอบนะคะ ก็ว่าจะขอตัวไปทบทวนเนื้อหาก่อนสอบก่อนอะลืมบอกว่าฟ้าไม่สามารถอัดคลิประหว่างที่ฟ้าทำข้อสอบเหมือนข้อสอบย่อยที่ผ่านมาได้ ซึ่งเขาเคร่งมากค่ะ ดูจากสีผมฟ้าได้ว่า เอ๊ะ คุณฟ้า ล่าสุดคุณผมทองไม่ใช่เหรอคะ ตอนนี้ผมดำแล้วนะคะ และนี่เห็นความไหม เสื้อข้อโปก เขาเคร่งนะคะ แล้วก็ต้องเปิดกล้องสอบตลอดเวลา แล้วก็ต้องมีความแบบเรียบร้อย เราไม่สามารถที่จะอัดคลิปให้ทุกคนได้จริงๆ อ่ะ เรามาเจอกันหลังจากที่ฟ้าสอบสอบเสร็จแล้วไป ทุกคนฟ้ากลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่ฟ้าได้ทำการพักผ่อนอย่างยาวนานโดยการนอน นอนและนอนเท่านั้น จนตอนนี้สี่โมงครึ่งเพิ่งตื่นจ้า <laughs> นอนประหนึ่งว่าพรุ่งนี้จะไม่ได้นอนอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวฟ้าจะมารีวิวเรื่องข้อสอบ histo วันนี้ให้ฟัง ซึ่ง histo อ่ะจะแบ่งเป็นสอง part ก็คือ part rag กับ lab ใช่ปะ rag จะใช้เวลาสองชั่วโมงหนึ่งร้อยข้อ แล้วแลบจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเก้าสิบข้อเหมือนกัน ไอ้ตัวเล็กก็จะเป็นพวกเนื้อหาทั้งหมด ส่วนแลบอาจจะเป็นพวก label label พวกชี้ๆอ่ะให้เราว่าแบบตรงนี้คือ structure ของอะไร ตรงนี้คือ epithelium ของอะไรประมาณนี้ ซึ่งฟ้าก็โอเคกับการสอบเพราะว่า เนื้อหาที่อาจารย์เอามาสอบอะคือเนื้อหาที่มาจากท้ายบทที่อาจารย์เคยสอบเรามาแล้วอ่าวิชาพิโตเป็นวิชาที่สอบท้ายบทบ่อยมากก็สอบทุกบทสอบทุกสัปดาห์เราเลยพอคุ้นหูคุ้นตาแล้วเรายังพอจับทางอาจารย์ได้ว่า อาจารย์จะมาแนวไหน อาจารย์จะมาทางไหน แล้วก็แบบ แล้วมันก็ใช่ รู้สึกว่าบุญยังช่วยฟ้าในวิชานี้อยู่ เพราะว่าวิชาอื่นฟ้าตุยหมดไปหมดแล้ว <laughs> อ่าวิชาฮิโตก็จะมีประมาณนี้ เราจะไปเจอกันอีกทีตอน อ่านหนังสือจ้า เอ๊ะเอ๊ะแล้วก็มีแขกพิเศษมาด้วย อยากให้ทุกคนรอดูว่าจะเป็นใคร คนนี้เป็นคนที่มีประสบการณ์เรื่องแพทย์ฟิลิปปินส์สูงมากกว่าฟ้าอีก ไปดูกัน มาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ
ขอบคุณค่ะแหมอยู่บ้านนานนะเรา
ค่ะ ตอนนี้แขกรับเชิญของช่องเราก็มาถึงแล้วนะคะ เป็นแขกที่พิเศษมากมากมากนั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ น้องฟ้าค่ะ
เรียนที่ไหนคะ
เรียนที่ฟิลิปปินส์ค่ะ เรียนเดี๋ยวมีคนนี้ละค่ะ
และวันนี้เราก็ได้เพื่อนอ่านหนังสือเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วเราจะมาดูว่าพรุ่งนี้เราจะรุ่งหรือเราจะร่วงไปดูกันค่ะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
เสียงเป็นไรอะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในวันที่สี่ของการสอบ เสียงก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
ใกล้ตุยแล้วใกล้ตุยแล้ว
พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้าย
วันนี้นะ
Fighting วันนี้เรามาเติมพลังกันที่บึงแก่นนครนะคะทุกคน
ถึงเวลา
อาหาร
อาหารของเราแล้วซึ่งอาหารของเราเยอะมากซึ่งกินสองคนหมดได้ยังไงก่อน และตอนนี้เราก็จะมาเล่าความรู้สึกของการสอบวันนี้กันนะคะว่าสอบวิชาอะไรคะตอนเช้า
Physio ค่ะ
และวิชา research ตอนบ่ายนะคะ ว่าจะเป็นไงบ้างสำหรับฟ้านะ physio อะถามว่ายากไหมยาก
อืม อืม
เพราะว่าพวกแบบคลินิกหรือว่าพวกแบบโรคอะมันยากแล้วก็มันมีเยอะด้วย
อืม
แต่ว่าบางข้อที่อยู่ในสไลด์อาจารย์ก็มีเยอะถ้าจำสไลด์อาจารย์ได้ ก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่ายากอยู่นะร้อยข้ออะกับสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วสำหรับนอฟอล่ะคะ
อันนี้เหรอ อันนี้รู้สึกว่าข้อสอบมันมันออกจากการวิเคราะห์ไปนิดนึง เพราะว่าตอนอาจารย์สอนนะอาจารย์จะสอนเกี่ยวกับพวก
เนื้อหาล้วน
เนื้อหาล้วนๆ แต่ว่าเรื่องการวิเคราะห์ของโรคคนไข้ต่างๆแบบอายุชั้นปีอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
มันมันก็ยากพอสมควรเพราะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างแค่เคสสองเคสแล้วก็ให้ทำแลบของของโรคอะแค่อันเดียวก็คือเบาหวาน
ใช่
นอกนั้นก็คือสอนตามเนื้อหาหมดเลยก็เลยรู้สึกว่ามันยาก
ก็ตอนบ่ายก็คือ research เนี่ยเมื่อตอนน้ำฟ้าบอกว่า
อืม
research แบบมันไม่เยอะหรอก
ใช่
ตอนแรกนี้เปิดไปร้อยเก้าสิบห้าสไลด์ช็อกมากยังไม่อ่าน ช็อกมากพออ่านไปอ๋อแค่สี่สิบเอ็ดสไลด์สี่สิบเอ็ดสไลด์แล้วก็แบบเหมือนเราอ่านอะแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็พอจับพอยได้ว่า
ไม่เยอะไม่เยอะ
มันต้องมีเรื่องอะไรบ้าง มีบาบาบาอะไรบ้าง แต่ทีเนี้ยเราก็งงว่าจะออกตั้งร้อยเออจะสอบอะไรตั้งสองชั่วโมง
อืม ใช่
ถือว่าร้อยข้ออะโอเค เวลากับข้อสอบมันก็สมเหตุสมผลกันเนาะแต่พอไปทำข้อสอบจริงๆอะ
อืม อืม
เราอ่านโจทย์ไม่รู้เรื่องไว้บางที
อืม
ยังงงตัวเองเลยว่าแบบเฮ้ยครูเอาอะไรมาออก <laughs> เพราะว่าในสไลด์ในสไลด์ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน คิดดูว่าสองเดือนอะสี่สิบเอ็ดสไลด์
อืม
แทบไม่มีอะไรเลยแล้วนี่เลยรู้สึกว่าบางทีอะอาจจะถูกก็ได้ หรืออาจจะทำผิดก็ได้ ไม่มีอะไรแน่นอนเลยก็คือตอนนี้คะแนนอยู่ที่ห้าสิบห้าสิบอะไม่มั่นใจว่าจะตกไหมด้วย
อืม
หรือว่าจะผ่านดีเลยไหมก็ไม่รู้
อืม
กับนาวาลา
สำหรับนี่นะถ้าตอนม หกใครทำอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ไอ เอส อะโครงงานอะ
ไอ เอสอืม
ถ้าใครจำอันนั้นจับจุดได้นะแล้วอะอันนี้ไม่ต้องอ่านหนังสือเลยมันมีหมดแล้ว
อืมอืมอืม
แต่ว่าถามว่ามันยากมันยากเรื่องไหนมันยากเรื่อง
เราก็แก่แล้วเนาะมึง การวิเคราะห์
การวิเคราะห์ประโยค
ใช่
ประโยคที่นางถามมันกำกวมมากว่าจะเป็นรวบรวมตีความหรือว่าวิเคราะห์หรือว่าหรือว่ามันพูดจริงปะวะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือประโยคมันกำกวมอ่ะก็เลย
เธอเห็นปะบางข้ออะ
ตัดสินใจไม่ได้
นางสลับคำกัน
ใช่
แล้วบางทีอะฉันอ่านไปก็แบบ เอ๊ะทำไมข้อนี้มันคุ้นอีกแล้ววะ
อืมอืม
คุ้นอีกแล้ววะนางแค่สลับคำกันเราก็แบบ เอ๊ะหรือว่าสลับกันแล้วเราต้องตอบตอบคำใหม่ไหมหรือว่าเราต้องตอบแบบ
ใช่ใช่ แล้วก็มีการหลอกเรื่อง research ในคลินิก research ในธรรมดา
ใช่
อะไรอย่างนี้
จะมีมันจะมี health research กับ research ทั่วไปก็เช่นอย่างที่นางฟ้าพูดก็คือพวกไอ
เออ ใช่แล้วก็ research ของการระบาดอะไรเงี้ยแค่นางเปลี่ยนคำพูดนิดนึงมันก็จะเป็นอย่างอื่นไปแล้ว
เอส ใช่ ยังเป็นอย่างอื่นได้เลย งั้นเราขอตัวไปกินข้าวกันนะคะ
อืม
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
สวัสดีค่ะทุกคนคือตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นแล้ว แล้ววันนี้เราก็ได้ทำการสอบสองวิชาสุดท้ายไปแล้วก็คือ
เย้
พี ซี เอ็ม กับอะไรนะ
พี ซี เอ็ม กับ Management
Management ตั้งแต่ตอนเจ็ดโมง
ตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงเช้า
แล้วก็ตอนเที่ยงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถามว่าข้อสอบเป็นไงบ้างก็ ก็ถือว่าโอเค
ให้มองหน้าพวกเราต้องตามพวกเราเราจะได้รู้
ก็ถือว่าโอเค แต่ก็แอบยากนิดนึง แต่ก็ยากหมดไหมก็ไม่
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคนะคะ
พอทำได้อยู่ค่ะ
ก็นี่คือ vlog สาม day ของเรานะคะ ก็คือ สาม day สุดท้ายของการสอบ Bimonthly นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับชมอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด แล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยค่ะ
Subscribe
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย